ตอนที่ 63 สถานการณ์จักรพรรดิรัตติกาลมนุษย์มีปีกซึ่งถูกทำให้เหลือเพียงเถ้าถ่านหลังจากนั้นรัตติกาลฟื้นร่างกายกลับมามีพลังงานเหลืออยู่เพียงเล็กน้อยอย่างไม่น่าเชื่อฉากนี้ทำให้หลัวเฟิงซึ่งกำลังจะหนีออกจากห้องตกใจจากระดับพลังงานของเขาโกชางทำให้จักรพรรดิรัตติกาลสูญเสียร่างกายอมตะไปครึ่งหนึ่งในทันที 50% การสูญเสียวิญญาณไปครึ่งหนึ่งทำให้จักรพรรดิแห่งรัตติกาลสามารถปลดปล่อยพลังของเขาได้เพียง 10% จากเดิมเท่านั้นวิญญาณมีความสำคัญมาก โกชางอย่าบังคับฉันดวงตาของจักรพรรดิแห่งรัตติกาลเต็มไปด้วยความบ้าคลั่งในขณะที่เขาปฏิรูปจ้องไปที่โกชางอย่างหนักใจ ถ้ายังโจมตีฉันอีกเขาจ้องมองไปที่โกชาง ฉันจะทำลายตัวเองฮ่าฮ่าคิดว่าถ้าทำเช่นนี้ฉันจะกลัวหรือร่างกายอมตะของฉันจะไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่น้อย ฮ่าฮ่าฉันทำลายร่างอมตะของคุณไปแล้วครึ่งหนึ่งและจะทำลายอีกครึ่งหนึ่งเพื่อจะฆ่าเจ้าแล้วทำไมข้าจะต้องปล่อยเจ้าไปละให้ตายเถอะ โกชางไม่ได้แสดงความเมตตาใดๆจำไว้จำไว้ฉันจะกลับไปล้างแค้น จักรพรรดิรัตติกาลคำรามระเบิดระเบิดระเบิดจักรพรรดิกลางคืนหอนทำลายตัวเองโดยเหลือเพียง 50% ของร่างกายอมตะของเขานั่นเป็นผลมาจากพลังงานอมตะของโกแคงทำลายอีกครึ่งหนึ่งของเขาไปแล้วดังนั้นการระเบิดของเขาจะไม่ใหญ่เกินไป ในเวลานี้โกชางสามารถโจมตีได้แต่ใครจะโง่ขนาดนั้น โกชางเลือกล่าถอยดังก้องการทำลายตนเองของจักรพรรดิจุดสุดยอดมันทรงพลังมากจนทำให้คนอื่นๆเช่นนาฬิกาสีม่วงใบมีดน้ำแข็งเสือและหลัวเฟิงตกใจ สิ่งนี้สามารถฆ่าจักรพรรดิชั้นสูงได้จากพรรออาจุดสุดยอดจะบาดเจ็บหนักหรือแม้แต่ทำให้ยอดจักรพรรดิล้มลงเพราะเหตุนี้จักรพรรดิแห่งรัตติกาลเหลือเพียง 50% ของร่างกายอมตะของเขามันยังคงเป็นครึ่งหนึ่งขององค์การระเบิดของจักรพรรดิจุดสุดยอดไม่เหมือนกับการโจมตีของโกแคงที่ทำลายเขานี่คือการระเบิดที่กระเพื่อมในทุกทิศทางไม่มีทางที่จะควบคุมทิศทางขององค์การโจมตีได้การทำลายตนเองหมายถึงความตายของเทพเจ้าพลังงานของเขาจะกระเพื่อมในทุกทิศทาง ไม่ไอเบลดกับเสือรีบเปลี่ยนท่าทางโกแคงคุณบังคับเขาให้ระเบิดตัวเอง ไอเบลดหนีไปด้วยความกลัวดังก้องพลังอันทรงพลังได้กระทำต่อร่างกายของเขาในทันทีใบมีดน้ำแข็งของจักรพรรดิชั้นสูงถูกกลดทอนเป็นเถ้าถ่านทันทีและเถ้าถ่านของเขาก็ถูกทำลายเพิ่มเติม จักรพรรดิราตรีท่านกำลังลากข้าไปพร้อมกับท่าน เสือพุ่งเข้ามาในห้องด้วยความตกใจ ดังก้อง แรงพุ่งเข้าใส่พยัคฆ์เหมือนกระแสน้ำ เกราะของเขาเปล่งประกายก่อนที่ร่างของเขาจะระเบิด หลังจากนั้นเขาก็กลับฟื้นตัวอีกครั้ง ดังก้อง แรงกระเพื่อมผ่านร่างของนาฬิกาสีม่วง เขากัดฟันและเยื่อบางๆก็ฉายแสงไปทั่วร่างกายของเขาทนต่อการโจมตีชั่วขณะก่อนที่ร่างกายของเขาจะกลายเป็นผง หลังจากนั้นเขาก็กลับฟื้นตัว ดังก้อง หลัวเฟิงห่อตัวเองด้วยปีกและต้านทานการโจมตี โกแคง นาฬิกาสีม่วง ใบมีดน้ำแข็ง เสือและหลัวเฟิงล้วนทนต่อการระเบิดของไนท์เอ็มเพอเรอร์บ้างไม่เสียหายบ้างเจ็บขณะล้ม ไม่ใช่แค่5 คนเท่านั้น แม้แต่หอคอยสังเวยก็ไม่มั่นคงเหมือนเมื่อก่อนเมื่อต้านแรงระเบิดของจักรพรรดิจุดสุดยอด ผนังภายในทางเดินและห้องเปล่งแสงอย่างบ้าคลั่งจากแรงก่อนที่จะแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยและพังทลายเมื่อระลอกคลื่นกระจายไปทั่ว ทุกๆผนังเป็นประกายอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะพังทลาย อย่างไรก็ตามกำแพงแต่ละชั้นที่มันทะลักเข้าไป พลังก็ค่อยๆลดลงเช่นกัน ด้วยเส้นผ่านศูนย์กลาง 60 กิโลเมตร หลุมอุกกาบาตทรงกลมจึงถูกสร้างขึ้นเมื่อทุกอย่างลดลงจนเหลือเพียงเศษซาก ห้องมรดกห้องแรกและห้องสมบัติที่สอง ห้องสำคัญสองห้องนี้มีการป้องกันที่สูงกว่า กำแพงนอกเขตแกนกลางนั้นแข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อเช่นกัน ความเงียบ ภายในหอคอยเงียบสงัด หลัวเฟิงและเสือแลกเปลี่ยนสายตาและสื่อสารกัน จักรพรรดิแห่งรัตติกาลทำให้ฉันเสียร่างอมตะไป 6% เสียจริงๆ พยัคฆ์เสือสื่อสารว่า อย่างไรก็ตามอย่างพวกเรากำลังมีปัญหาการสิ้นของจักรพรรดิรัตติกาลทำให้เราสูญเสียความแข็งแกร่งอย่างมาก แม้ว่าพวกเขาจะสูญเสียไอเบลดด้วย เขาเป็นเพียงจักรพรรดิชอเท่านั้น ไม่มีผลกระทบมากนักต่อเหลือเราสองคน น่าเสียดายสำหรับจักรพรรออารัตติกาหลัวเฟิงได้ตอบกลับ น่าเสียดายเขาเป็นมนุษย์ไม่ใช่หรือ พวกคุณเป็นมนุษย์เห็นคุณค่าของจักรพรรดิทุกคน แม้ว่าพวกเขาจะล้มลง พวกเขาจะฟื้นคืนชีพหลังจากย้อนเวลาในอวกาศและเวลาในอนาคต เสือกล่าวว่า น่าเสียดายที่ฉันไม่มีโชคแบบนั้น แม้ว่าฉันจะเป็นสมาชิกของโฮมอไลแอนเช่นกันแต่สำหรับฉันการที่จะได้รับโอกาสแบบนั้น ฉันต้องได้รับคะแนนการมีส่วนร่วมมากขึ้นเพื่อยกระดับตำแหน่งของฉัน หลัวเฟิงตกใจ ปรมาจารย์แห่งจักรวาลมีพลังที่เหลือเชื่อ และพวกเขาสามารถย้อนเวลาและพื้นที่ไปยังจุดก่อนที่เป้าหมายยังไม่ตาย การชุบชีวิตนักรบ มนุษยชาติมีสิ่งมีชีวิตหลายอย่างที่สามารถทำได้ เช่นผู้ก่อตั้งหงไคผู้นำเมืองพริมอลเคออสปรมาจารย์หลงเหยียนปรมาจารย์ทองคำว่างเปล่า ในช่วงเวลาหนึ่งพวกเขาจะชุบชีวิตนักรบจำนวนมากด้วยกัน ผู้ที่ฟื้นคืนชีพนั้นแข็งแกร่งมากหรือเป็นสาวกของคนสำคัญและอื่นๆ อย่างไรก็ตาม มันก็มีราคาของมันปรมาจารย์จักรวาลจ่ายเงินเพื่อชุบชีวิตใครบางคนเช่นจักรพรรออารัติการอย่างไรก็ตามสำหรับสิ่งมีชีวิตที่พวกเขาพอใจเท่านั้น จักรพรรดิผู้น่าสงสารแม้ว่าเขาจะฟื้นคืนชีพเขาจะต้องต่อสู้เพื่อมนุษยชาติไปอีกนานแสนนาน หลัวเฟิงคิด อย่างไรก็ตามโชคดีแล้วที่เขามีโอกาสเช่นนี้สำหรับเผ่าพันธุ์อื่น บางเผ่าพันธุ์ไม่มีแม้แต่ปรมาจารย์จักรวาลแม้ว่าพวกเขาจะเข้าร่วมเป็นพันธมิตรหงส์ข้อกำหนดเพียงเพื่อได้รับการพิจารณาเพื่อการฟื้นคืนชีพไกลเกินกว่ามนุษย์ ไม่มีใครอยากล้ม ยิ่งแข็งแกร่งมากเท่าไหร่ราคาขององค์การฟื้นฟูก็จะยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น หัวหน้าเมืองพริมอลเคออสบอกตัวเองว่าการฟื้นคืนชีพอัศวินจะทำให้เขาได้รับความเสียหายจากฟันเฟืองของกฎจักรวาลที่อาจสร้างความเสียหายได้แม้กระทั่งเขา ถ้าเขาฟื้นคืนชีพเหมือนไซลูโอดูโอหรือผู้นำวังเทียน SHI เขาอาจจะล้มลงหนึ่งต้องรู้ว่าอำนาจของผู้นำเมืองนั้นเกินไซลูโอดูโอและคนอื่นๆแต่เขาอาจร่วงหล่นจากการชุบชีวิตพวกมันเห็นได้ชัดว่าฟันเฟืองนั้นน่ากลัว จักรพรรดิรัตติกาลจะฟื้นคืนชีพในอนาคตโกแคงรัตติกาลกำลังจะหนีไปทำไมคุณถึงบังคับเขา นาฬิกาสีม่วงโกรธมากแม้แต่ไอเบลดก็ยังต้องสูญเสียพลังไอเบลดก็มาจากเผ่าฉีแคงด้วยแม้จะเป็นเพื่อนในแคลนนาฬิกาสีม่วงก็เคารพเขาเขาได้สำรวจร่วมกันและเป็นคนเผ่าพันธุ์เดียวกันดังนั้นพวกเขาจึงไว้วางใจซึ่งกันและกัน ฉันได้รับบาดเจ็บจากการระเบิดของเขาด้วยนาฬิกาสีม่วงกล่าวและมนุษยชาติเป็นหนึ่งในสี่เผ่าพันธุ์ที่สุดยอดปรมาจารย์แห่งจักรวาลบางคนจะชุบชีวิตเขาขึ้นมาในที่สุด หุบปากโกชานตะโกนนั่นจะต้องใช้เวลานับไม่ถ้วนกว่าจะเกิดขึ้นแม้ว่าเขาจะฟื้นขึ้นมาเขาก็ยังไม่ใช่คู่ของฉันฉันรู้แค่ว่าฉันจะได้ทรัพย์สมบัติของเขาจากการฆ่าเขา ด้วยการโบกมือของเขาเขาเก็บแหวนโลกและไอเทมจากไนท์เอ็มเพอเรอร์และไอเบลด อย่าให้มนุษย์คนอื่นหนีไปได้โกชางคำราม ซิ่วหลัวเฟิงกระพือปีกของเขาในระยะไกลและปลอเรื่องความเร็วหายไปตามทางเดิน คุณหนีไม่พ้นโกแคงไล่ตามหลังฮึมนาฬิกาสีม่วงไล่ตามไปด้วยพยัคฆ์เสือยืนอยู่ท่ามกลางและดูที่เกิดเหตุยิ้มอย่างเย็นชาทุกคนคลั่งไคล้สมบัติชิ้นนี้พวกมันกำลังเผาร่างที่ไม่มีวันตายหรือจะล้มลงความแข็งแกร่งของโกชางนั้นเป็นสิ่งที่ข้าควรหลีกเลี่ยงแม้ว่าข้าจะโจมตีเขาข้าก็จะตาย เขาบินไปตามเส้นทางอื่นอย่างรวดเร็วภายในห้องควบคุมผู้เฒ่าคิวชิกะปรมาจารย์แห่งเทพเจ้าปูเอไอเมนบู LAD โมนักรบพื้นเมืองสี่คนจ้องไปที่การฉายภาพ เมื่อพวกเขาเห็นการระเบิดของจักรพรรดิสร้างความเสียหายให้กับนักรบคนอื่นๆและสังหารไอเบลดพวกเขาทั้งหมดก็เผยให้เห็นความสุข ความตายของจักรพรรออาจทำให้เครื่องรางที่หลอมรวมเข้ากับร่างของพวกเขาล้มลงกับพื้น แต่คงไม่มีใครคาดคิดว่าโกแคงจะโบกมือและเก็บสิ่งของทั้งหมดที่ตกลงมาจากความตายของพวกเขา สิ่งนี้ทำให้คิวชิกะและคนอื่นๆเปลี่ยนการแสดงออก พวกมันกำลังจะออกจากหอคอย แต่เครื่องรางยังคงอยู่กับพวกเขา ปรมาจารย์ปูไอกล่าวอย่างเร่งด่วน พี่สามทันทีที่พวกเขาจากไปและ teleport เราจะไม่สามารถเปิดห้องมรดกได้ ผู้อาวุโสกัดฟันและคำราม ฟังคำสั่งของฉัน ตาของปู AI เมนบูและ LAD โมเป็นประกายเมื่อฟังคำสั่งจากผู้อาวุโสของพวกเขา พวกเขารู้ว่าถึงเวลาต้องเคลื่อนไหวแล้ว